สวัสดีครับพีทครับเบอร์ 1ครับ
โรงเรียนสอนภาษามิสเตอร์อิงลิชครับ
น้องพรรคไทยสร้างไทยครับบำนาญประชาชนเดือนละ
บริษัทไทยวันการบัญชีจำกัด
3,000 บาทครับ
โรงแรมพลอยอินครับ
ผู้ให้ผู้สูงอายุมีรายได้อย่างยั่งยืนครับ
ร้านหนังสือออเรียน
ร้านป้ายพันกราฟิกแอนด์โฟโต้ครับ
หายจนหมดหนี้มีรายได้อย่างยั่งยืนครับเบอร์ 1 ครับพรรคไทยสร้างไทยครับพีทครับขอบคุณครับ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดพรสิริ 2018 สุดท้ายค่ะออนไลน์
รู้สึกไงครับที่มาดีเบตครั้งนี้ครับ
ก็ตื่นเต้นครับ
ฟูลลาวค่ะ
งานครั้งนี้ครับจัดโดยหอการค้าจังหวัดหนองคายกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่ YEC จังหวัดหนองคายครับผม
จากคนพูดไม่เป็นครับ ก็ได้มาพูดครับ ก็มีความรู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจครับที่ได้มาเจอได้ดีเบตครับ
แล้วก็พบกันใหม่ในกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็
ได้แสดงทัศนวิสัย ออกมาครับแล้วก็นโยบายครับ
ภาพไลฟ์สดครับจาก
แล้วท่านถ้าท่านได้เป็นสสนะครับ
นักสตูดิโอครับแล้วก็เครื่องเสียงนะครับจาก 88 Creation ครับผม
ท่านจะพัฒนาหนองคาย ในรูปทางแบบไหนครับที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ก็จะเข้าถึงพ่อแม่พี่น้องครับ และนำนโยบายของพรรคไทยสร้างไทยไม่ว่าจะบำนาญประชาชน ไม่ว่าจะกองทุนคนตัวเล็กครับ ที่จะช่วยเหลือพี่น้องครับ ให้ เข้าถึงครับ แล้วก็นโยบายอีกหลาย ๆ ตัวครับพักหนี้3 ปี จ่ายดอกให้ 2 ปีครับ เข้ามาช่วยเหลือครับนำนโยบายพรรคเข้ามาช่วยเหลือ และนโยบายส่วนตัวคือเรื่องเศรษฐกิจพิเศษครับ ที่จะทำให้หนองคายเป็นเมืองเอกเทศครับ เดี๋ยวพูดแป๊บนึงนะ 1 2 3ไทยสร้างไทยเบอร์ 1
ลดป้ายลงนิดนึงนะคะ
ดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ผมพีทครับพิชาวุฒิครับ ผู้สมัครสสหนองคายเขต1พรรคไทยสร้างไทยเบอร์1นะครับ เหตุผลที่ทำไมต้องอยากเข้ามาเป็น ผู้สมัครนะครับ เพราะว่าผมเห็นปัญหาครับ ผมเกิดหนองคายครับ ผมเรียนหนองคายครับ แล้วผมก็โตที่หนองคายครับ ผมเห็นเลยครับ ตั้งแต่ผมเกิดมาจนถึงผมอายุเท่านี้หนองคายเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างครับ ที่ลงการเมืองก็เพราะว่าผมเห็นครับว่าการเมืองนี่แหละครับ มันจะมาเปลี่ยนได้ครับ ทำให้พ่อแม่พี่น้อง หายจนหมดหนี้ครับ มีรายได้อย่างยั่งยืนครับ เลยต้องเอาตัวผมครับ ผมเป็นลูกพ่อค้าครับ ลูกพ่อค้าขายครับ เลยต้องขออาสาตัวครับ เข้ามาเป็นผู้สมัครสสหนองคายเขต1ครับ เพื่อปลดล็อกพันธนาการของรัฐราชการครับ ให้คนร่างถึงบนหายจนหมดหนี้มีรายได้อย่างยั่งยืนครับ ขอบคุณครับ
สภาครับ เชิญครับ
หนองคายนะครับ เป็นเมืองที่มีศักยภาพมากมายนะครับ ที่ผมสัมผัสมานะครับ แต่ทำไมไม่รู้ครับ เป็นแค่ทางผ่านครับ คือ หนองคายแล้วนะครับ เงินที่ได้จริง ๆ ที่คนที่ได้จริง ๆ เนี่ยครับ ไม่เยอะเท่ากับยอดที่ปรากฏครับ คือจะเป็นเงินจากจังหวัดอื่นครับ ที่มาทำธุรกิจการค้าขายเนี่ยครับ คนหนองคายค้าขายไม่ได้มีเงินที่จะเยอะเท่ากับยอดที่โชว์ครับ ผมเลย อยากแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจครับ แล้วก็เรื่องที่จะบอกในสภาเนี่ยครับ ถ้าหาก ผมเป็นแค่ประชาชนธรรมดาครับ ผมตะโกนไปบอกสภาเขาไม่ได้ยินหรอกครับ ผมจึงอาสาเข้ามา เป็นผู้แทนครับ เพื่อที่จะไปบอกครับว่าหนองคายแล้วครับ ต้องเร่งเรื่องเศรษฐกิจครับให้ดีขึ้นครับ อย่าให้คนอื่นครับ มาเอาเศรษฐกิจหรือโอกาสของเราไปครับ เพราะเรามีโอกาสโอกาสเราอยู่แค่ตรงหน้าครับ ขอบคุณครับ เราจะเอาเงิน ให้กู้ตั้งแต่ 5,000 ถึง 50,000 บาทครับ ดอกเบี้ย1% ต่อเดือนครับ เป็นการช่วยคนตัวเล็กครับ หรือคนที่อยู่รากหญ้าครับ ให้กลับมามีคุณภาพชีวิต แล้วก็แก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นครับ กับอีกนโยบายหนึ่งครับ ที่จะมากระตุ้นครับ คือนโยบายหวยบำเหน็จครับ ของทางพรรคไทยสร้างไทยครับ นโยบายหวยบำเหน็จคือการเปลี่ยนเงินหวยให้เป็นเงินออมครับทำยังไงครับ ก็คือว่าคุณแม่คุณพ่อที่ซื้อหวยตั้งแต่อายุ 30 40 ออมไว้จนถึง 60 ครับ และเก็บไปเป็นเงินออมครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะมีท่านไหน
คายอย่างไรให้เป็นประโยชน์กับชาวจังหวัดหนองคายค่ะ อีกครั้งนะคะ เนื่องจากเขตเศรษฐกิจพิเศษหนองคายมีการจัดตั้งมาแล้ว 8 ปี แต่ยังไม่มีความคืบหน้า ท่านมีแนวคิดที่จะผลักดันเขตเศรษฐกิจพิเศษหนองคายอย่างไร ให้เป็นประโยชน์กับชาวจังหวัดหนองคายค่ะ
ครับสำหรับ
3 นาทีเชิญครับ
จังหวัดหนองคายนะครับ มีความสำคัญต่อการพัฒนาของประเทศไทยมากครับ เพราะ จังหวัดประเทศจะต้องเป็น global gateway ครับ ที่จะเป็น ศูนย์การคมนาคมครับทำให้เกิด ขนส่งหรือ รถไฟฟ้าครับ การที่หนองคายจะผลักดันนะครับ เราจะจัดตั้งครับเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เป็นมีคณะกรรมการบริหารครับ ภาคเอกชน 70 ครับ แล้วก็ภาครัฐ 30 ครับทำให้เกิด การ พัฒนาครับเมืองหนองคายครับ และส่วนที่ หนองคายต้องเป็นคือเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ มันจะเป็นแค่บางอำเภอครับ ทางพรรคไทยสร้างไทยเราจะผลักดันให้เขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยครับ เป็นทั้งจังหวัดครับ เพราะอะไรครับถึงต้องเป็นทั้งจังหวัดครับ การที่เป็นทั้งจังหวัดเนี่ยจะไม่ทำให้ผู้ประกอบการครับ ต้องเสียเงิน เสียทองครับ ที่จะต้องมาทำสร้างโรงงานในพื้นที่ของ ที่ที่จำกัดครับพรรคไทยสร้างไทยเราเลยต้องประกาศครับ ให้เมืองหนองคายเราเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษทั้งจังหวัดครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
วันนี้ครับผมก็จะอยากจะเน้นเรื่องของเขตเศรษฐกิจครับ ที่ทำให้เกิด การค้าการขายขึ้นมาทำให้คนหนองคายมีรายได้ครับ เพราะว่าถ้าเขตเศรษฐกิจเนี่ยครับมันครอบคลุมทั้งจังหวัดนะครับ คนก็จะมีงานทำครับ และเราจะสามารถออกกฎหมายได้เองครับ และก็จัดตั้งงบประมาณได้เองครับ ถ้าเขตนี้มันครอบคลุมครับ พ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขายอยู่ที่ผมบอกสักครู่ก็คือจะไม่ต้องเสียเงินซ้ำซ้อนครับ ที่จะจัดตั้งโรงงานครับ ในเขตของเราก็จะเกิดขนส่งครับมวลชนครับที่มันเยอะขึ้นครับ จากจีนมาถึงหนองคายครับ ถ้าเขตเศรษฐกิจ ทั้งจังหวัดนะครับ เพราะหนองคายเราคือประตู มังกรครับ ที่จะไปสู่จีนครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับในเรื่องของโซเชียลเนี่ยครับเราก็มีทั้ง LINE ครับ LINE แอดครับ Facebook ครับ แล้วก็ IG ครับ TikTok ครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับที่จะสามารถนำปัญหาครับมาพูดกับเรามา พูดกับผมได้ครับให้ผมสื่อให้ผมได้ครับว่าปัญหานั้นมันเกิดที่อะไรครับแล้วก็ช่องทางโทรศัพท์ครับอีกครับก็จะมีโทรศัพท์ครับและก็มีสำนักงานครับที่จะทำให้ภาคเอกชนเข้ามาติดต่อตัวผมได้ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
หายจนหมดหนี้มีรายได้อย่างยั่งยืนครับพรรคสอเสือครับไทยสร้างไทยครับฝากพีทเบอร์1ครับพรรคสอเสือเบอร์32ครับพ่อพ่อแม่แม่ครับขอบคุณครับ
มีตัวแทนของเราท่านใหม่เข้าไปครับเราก็อยากจะรู้ครับว่าทุกท่านนะครับมีแนวทางในการพัฒนาจังหวัดหนองคายแบบไหนครับ เราค่อนข้างตื่นเต้นเลยวันนี้